วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเรียนรู้การสร้างไม้ก่อหินภาคทฤษฎีนะครับ โดยชมรมบอนไซสุพรรณบุรีนะครับ ที่สวนอาจารย์ปองสาย 5 นะครับ สวัสดีครับวันนี้ I Love Bonsai นะครับผม TONO Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สุพรรณบุรีบอนไซคลับนะครับสวนอาจารย์ปองสาย
ดีใจนะครับที่ วันนี้เนี่ยคนมา
5 นะครับ วันนี้ท่านนายก
หลากหลาย
สมาคมบอนไซไทยนะครับคุณพิสิทธิ์อริยะอมรกุลนะครับ
อาจารย์ปอง ที่ประดิษฐ์นะอาจารย์สมคิดและผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
ก็เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนดีใจมากนะครับแล้วก็
ถ้าอาจารย์ปองมอบให้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน
มาดูบรรยากาศนะครับภายในงานกันนะครับ
ช่วงท้ายรายการของวันนี้นะครับ จะมีการ จับฉลากแจกภาพเลย
ไม้ที่เราต้องเตรียมมา
ซึ่งต้องบอกว่าคนเดินทางมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามนะครับ เกือบ100ชีวิตได้นะครับ นี่จากหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนนทบุรีนะครับ ทางกาญจนบุรีหมู่บ้านบอนไซนะครับ แล้วก็จากหลาย ๆจังหวัดนะครับนครสวรรค์นะครับ
เรื่องใหญ่เลย เรื่องทำไม้เกาะหิน
สิงห์บุรีอ่างทอง
น่าจะเป็น ครั้งแรกของประเทศไทยที่มา
ชัยนาทนะครับมาร่วมงานกันนะครับอย่างคับคั่งนะครับนี่ก็ได้เจอผู้คน
มีเวิร์กช็อปทำไม้เกาะหิน
ไป
มากหน้าหลายตานะครับ ทางกรุงเทพก็มานะครับ
ท่านก็ เรียนจบทางด้านศิลปะมานะครับจริงนะครับแต่ว่าการเกาะหินเนี่ยผมไม่
กรุงเทพก็มาหลายท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ในงานกันครับ
ทำไม้เกาะหินไว้ประมาณสักเกือบ400
รูปนี้นะครับ คือผมจะแจกในวันนี้นะครับ จับฉลากทุกคนที่มาในงานที่มีให้มีชื่อทั้งหมดนะครับ ไม่ยกเว้น ถ้าเกิดว่าคนยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยนะครับ เตรียมไม้ก็มีจะเพาะเมล็ดก็ได้ ตอนก็ได้ หรือชำก็ได้ แล้วก็เอามา เพาะรากไว้นะครับ อย่างน้อย 2-3 เดือน ง่ายครับเอาแบบบ้านๆเราไม่ต้องอะไรมาก ให้มันได้ขนาดเส้นประมาณ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ มันกำลังนิ่มดีก็คือถ้าเป็นไม้ชนิดที่ว่า รากแข็งหน่อยนี่ต้องเล็กกว่านี้นะครับ อย่างเช่นหลินซานเนี่ยรากมันจะมีความแข็ง เพราะฉะนั้นรากต้องเส้นเล็กกว่านี้นะครับ คืออันที่สองนี่คือเตรียมหินเตรียมหินก็คือเดี๋ยวขอหินที่เตรียม ไว้ตัวจริงเลยนะครับ ว่ามันตั้งได้มั่นคงไม่ล้มนะครับ เวลาไปอยู่ในกระถางเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะทับกระถางจีนเราราคาเป็นหลายพันเนี่ยมันแตกนะครับ ซึ่งถ้าเกาะหินให้แนบสนิทดีเนี่ยควรจะเป็นไม้เล็กดีที่สุดนะครับ น้ำหนักก็น้อย แล้วก็การยึดหินเนี่ยเข้าร่องเข้ารูปได้งดงามนะครับครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นต้นนี้นะครับเกาะมาเขาเกาะมาตั้งแต่ประมาณเท่าประมาณนิ้วก้อยครับ ลำต้นนะครับครับรากอ่อนๆเข้าไปตามซอกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคบอกนะครับ ว่าเกาะยังไงมันจะรากเข้าซอกได้ยังไงนะครับ ถาง 2-3 เดือนนะครับ มาเขี่ยดินออกหรือล้างรากด้วยน้ำก็ได้นะครับ โดยรักษา รากฝอยเนี่ยให้มันอยู่ได้มากที่สุดนะครับหรือจำเป็นที่จะต้องตัดก็ตัด บางส่วนที่มันเกะกะเก้งก้างสำหรับการทำงานของเราไม่ควรจะยาวเลยหินไปมาก ใหม่ๆเราก็เริ่มด้วยจากเล็กไปหาใหญ่หาตำแหน่งที่เกาะเดี๋ยวตำแหน่งที่เกาะจะบอกอีกทีนึงนะครับว่าเกาะตรงไหนจะสวย มันจะมีสัดส่วนของมันนะครับ พอเกาะเสร็จปุ๊บให้รัดเชือกฟางนะครับไม่ต้องไปพันหลายรอบ รัดเป็นเปาะเหมือนเราเอายางเข้าไปสวมปึ๊กเป็นวงเป็นวงไปในแต่ละช่วงนะครับ
อันนี้
แล้วก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ให้มันขยับรากได้
ใช้ยางมอเตอร์ไซค์รถยนต์ได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่า มันจะตรึงเกินไปแต่ผมว่ารอบแรกเนี่ยเชือกฟางถูกๆครับเชือกขี้เหร่ขี้เหร่ประหยัดประหยัดอ่ะ แล้วก็ฉีกตัดออกมาท่อนหนึ่งฉีกได้สี่อย่าไปเอาใหญ่มากเดี๋ยวเวลาเราตัดย้ายรากเนี่ยมันลำบากผมก็ทำมาแล้ว <laughs> อันนี้คือประสบการณ์จริงอย่างนี้ฉีกได้ประมาณ 4-5 เส้นนะครับตัดออกมาเสร็จแล้วฉีกนี่ครับตัวอย่างครับถ้าใครฉีกไม่เป็นเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์ทินนี่วิธีฉีก
บ่ายสองอย่างเดียวเลยฉีกเนี่ย
คือนอกจากฉีกฟางเสร็จท่านฉีกอกได้อีก
แล้วถ้า ตรงที่มันเป็นร่อง บุ๋มลงไป
บุ๋มลงไป
เราจะทำยังไงเมื่อมันรับแล้วมันแคบ
ใช้ดินเหนียวหรือใช้ของที่มีความแข็งปานกลางเช่นโฟมหรือโฟมยางหรือถุงพลาสติกปั้นเป็นก้อน ยัดเข้าไปในร่องนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะได้ทำจริงเลย ทฤษฎีคร่าวๆใครมาวันนี้ทำไม่เป็นนะต้องกลับไปบ้านไปทำบุญ9วัดเลยครับเพราะว่าเรามีวิธีแบบบอกสูตรสำเร็จกลับไปท่านทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ ลงทุน1ท่านได้10แน่นอนโอเคครับแผ่นต่อไปครับ ต่อไปนี่ก็เราเลี้ยงข้างบนนี่นะครับให้สมบูรณ์แข็งแรงมีใบเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้รากเนี่ยมันเดินลึกลงมานะครับรากเดินลึกลงมาแล้วเราก็รื้อตัด เชือกฟางออกเพื่อจะขยับรากเนี่ยให้มันตรงตำแหน่งไปเรื่อยๆแล้วก็ได้รากขยายในแต่ละจุดที่เราต้องการนะครับ ออกมานะครับ ทีนี้ว่าไม้ในช่วงที่2เนี่ยมันอาจรากจะยังไม่ถึง ก้นหิน เราก็หุ้มต่ออีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับ
ครับ
หรือต้นไม้แข็งแรงแล้วค่อย
การตัดรากเราไม่ได้ตัดครั้งเดียวจบเลย
ไม่ครับอาจจะมี 3-4 ครั้งแล้วแต่ขนาดไม้แล้วแต่ความยาวของหิน แล้วแต่การเจริญเติบโตด้วยครับ
มีใบกระปูอันนี้แกบดำ
ครับ ข้างล่างนี้จะใส่ดินใบก้ามปูนิดหน่อยช่วงบ่ายเราจะรู้ครับใส่นิดเดียวเองประหยัดประหยัดประมาณสัก1 นิ้วเนาะใส่ลงไปก้นกระถาง1 นิ้วนอกนั้นก็จะเป็นแกบดำทั้งหมดแกบดำนี่ตอนแรกอะผมว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้แกบดำนะครับแต่พอมาทำจริงๆแล้วแกบดำนี่มีประโยชน์มาก คือมันจะล้างรากง่ายรากจะไม่ขาดเลยแต่ถ้าเราใช้ใบก้ามปูหรือดินนะครับ อาหารมันจะเยอะเกินไปรากจะไม่วิ่งลงข้างล่างอันนี้เป็นวิธีที่หลอกให้รากเนี่ยมาหากิน อาหารข้างล่างนะครับมันเป็นเทคนิคอันนี้สำคัญนะครับ ตอนแรกผมปลูกเองเนี่ยทำเองเนี่ย ซึ่งไปเห็นคุณทินนี่ทำเนี่ยเขาใช้แกบดำเนี่ยรากมันวิ่งลงข้างล่างเร็วมากเพราะว่าอาหารมันอยู่ตรงนี้ มีความชื้นก็จะอยู่มากตรงนี้มันจะวิ่งลงนี้หมดเลยแป๊บเดียวครับถึงพื้น
อ๋อครับอาจารย์ไอ้ดินตะปูข้างล่างเพื่อเป็นอาหารพืช
หลอกให้รากพืชวิ่งลงครับ
ลงข้างล่างครับ แต่ถ้าผมไม่ใช้
แต่แกบนี่เป็นการรักษาความชื้นนะครับอาหารไม่มี
แกงดำใช้ขุยมะพร้าวได้ไหม
ก็ได้ครับ
ขุยได้อีก
แต่รากก็จะเยอะเยอะมากขึ้น รากโตแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่รัดหินนะครับ เราก็จำเป็นที่ยังต้องรัดด้วยลวดหรือเชือกอยู่นะครับแต่ถ้าใช้ลวดรัดนะครับควรจะหาอะไรมาหนุนตรงรากหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นรอยลวดเช่นโฟมยางผ้า กางเกงยีนเก่าๆขาดๆถุงพลาสติกอะไรก็ได้ครับที่มีความนิ่มปานกลาง
อะไรที่
นะครับลองไว้ก่อน
ติดได้มาหยิบมาให้หมดครับที่บ้าน
นะครับ แล้วก็ดันส่วนที่มันยังโป่งพอง
เดี๋ยววันนี้ไปกลับไปบ้านเจ๊แก้วเจ๊แก้วใช้แบงค์พั
ไม่แนบหินเนี่ยเข้าไป ครับ
นมา
ได้ครับทำต้นไหนก็บอกเดี๋ยวผมไปหา <laughs> นะครับ เราจะรัดจนกว่า มันแนบสนิทจนไม่เด้งออกแล้ว หมายถึงประมาณอย่างนั้นนะครับที่โชว์ไว้คือต้นใหญ่นะครับคือไม่เด้งแล้วเราถึงจะปล่อยเชือกเนี้ย คือการรัดช่วงนี้เราต้องคอยดูนะครับอย่าให้ลวดมันจมเข้าไปในรากไม้มันจะเป็นรอยไม่สวย นะครับพอมันจะจมปุ๊บเราก็คลายออกแล้วก็ตรึงเข้าไปใหม่ให้มันพอดีพอดี
เดี๋ยวผมขอจะพูดอาจารย์เอาไม้แต่ละชนิดไม้แต่ละชนิดเรื่องของการแนบหรือ
มันจะประคองไปเรื่อยๆนะครับ
ที่เราเรียกว่ามันเด้งออกมาเนี่ยแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นเพมมา นี่คือระดับหนึ่งระดับกลางๆที่ถ้ามันอยู่รูปแล้วเนี่ยบางทีไม่อยู่รูปนั้นบางทีจะเด้งออกได้เพราะฉะนั้นการรัดลวดพวกนี้ครับมันจะมีประโยชน์มากเพื่อให้ ตรงล่างนะครับมันแนบไปหินแต่ถ้าเป็นตระกูลพวกหมากเล็กหมากน้อยเท่านั้นเลยครับตัวที่เล่นเยอะสุดก็คือพวกมะขาม
มะขาม มะขามมะขาม
นี่ถ้าคุณเอาไปที่เอาไปลงดินด้วยนะฮะ มันจะเด้งออกมา
มันจะเหยียดตรงเลย
เพราะฉะนั้นการรัดแบบนี้จะมีประโยชน์อย่างมากถึงคุณจะเห็นว่ามันอยู่อย่างนั้นรากมันอยู่อย่างนั้นมันแนบดีแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสิทธิ์เด้งอีกมันจะอยู่ก็ต่อเมื่อรากมันใหญ่ได้ขนาดของมันแล้วมันถึงระยะหนึ่งมันจะไม่เด้ง เพราะฉะนั้นวิธีการตอนนี้เราไม่ต้องนึกถึงความสวยมากเอาให้มันอยู่ก่อนเอาให้มันอยู่ก่อนต้นไม้ใกล้จบก็ได้เราค่อยเอาออกแล้วออกก็คือคอยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่า ถ้ามันยังเด้งอยู่เราก็รัดอีก แต่ผมบอกเลยนะว่ามันขึ้นอยู่กับพันไม้นะครับขึ้นพันไม้มะขามนี่ตัวดีเลย
อืมอืม
ครับ ต้นแก้วผมไม่เคยลองนะแต่ว่า ก็น่าจะยากอยู่ตัวอีกอย่างหนึ่งที่พูดไปเลยก็คือเรื่องความยากของพันไม้
คือถ้าล้างรากถ้าล้างยากเลย เราต้องดูตรงนี้ก่อน ล้างรากแล้วรอดได้มีชีวิตอันนั้นก็คือมาก่อหินได้
คือผมมองว่าถ้า มาฝึกทำหรือว่าทำใหม่ๆเนี่ยเอาที่ง่ายๆ
เอาง่ายๆก่อน
เอาเป็นง่ายครับเอาไม่รอดก่อนมาเป็นต้นนะครับง่ายครับเป็นง่ายง่ายมะขามก็ง่ายนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องรากเรื่องของเรา
มันจะมีตระกูลนะครับพวกนี้มันจะมีตระกูลของมันพวกไซไกกลางเนี่ยนี่ก็คือแบบสายพันธุ์ที่มัน มีอะไรใกล้ตัวมันเกาะหมด เพราะว่ามันเป็นรากอากาศนะครับ
อย่าลืมว่าอย่างเป็นง่ายเนี่ยมันไม่ใช่สายพันธุ์ที่มาเกาะหินนะ
แต่เราเอามาทำเรามาสร้าง
แต่เรามาทำได้ ถ้าเกาะหินดีๆแน่กันจะทำใส่ใจ
ใช่ใช่อันนั้นก็คือเบื้องต้นเลย
อะไรพวกนี้ครับ
ครับแล้วต้นตะโกนะ
ตะโกเนี่ยผมอันนี้ เดี๋ยวนะ
ทำได้
ทำได้ครับ ผมทำดู50ต้นตอนนี้รอด12ต้นแล้ว ครับมันทำได้ครับแต่ว่าไม่ง่ายแต่ทางวิทยาเห็นทางเขาทำก็ทำได้ครับ
ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะเปอร์เซ็นต์สูงนะ มันยากอยู่ยากอยู่ ครับยากอยู่
ได้จริงๆคือได้ทุกสายพันธุ์ถ้าเราคิดว่าทำได้แก้วเองก็ได้แต่ผมอาจจะไม่เคยลองนั่นเอง
อ่า
แล้วคนนี้ได้ไหม
นะคะแก้วเกาะหินตัวเองชื่อแก้วใช่ไหมแล้วเราลองเอาทำปรากฏว่าแค่เลี้ยงเนี่ยก็ยากแล้วนะคะแล้วก็พอเอามาเกาะหินก็พบว่ายากระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะคะไม่ควรจะตอนควรจะเพาะเม็ดเพราะว่าการเอาแก้วไปเล็กนะคะเอาไปเพาะเม็ดเนี่ยเขาจะสร้างความยากลำบากตั้งแต่เด็กเขาจะคุ้นชินความลำบากเคยทำมาได้2ต้นค่ะแล้วก็ขายรับประทานไป
อืม อ๋อ อืม อืม <laughs> โอเค
ทำได้ค่ะแต่ต้องเป็นเกาะเป็นเม็ดนะ
ครับครับ
ให้เขารับความลำบากตั้งแต่เล็กนะคะเขาเลี้ยงได้แต่ถ้าคุณตอนตั้งแต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยน้อยค่ะ นะคะ
คือไม้พอไม้จะแข็งแรงกว่าไม้ตอ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะไม้ที่เราเลี้ยงยากอย่างแก้วเนี่ยค่ะ
ไม่ยากแต่การทำแต่ระยะครับเราก็ทิ้งระยะไว้อย่างเช่นรัดเนี่ยรัดครั้งเดียวเลยแล้วแค่เราแค่เดินไปดูประมาณสักเดือนหนึ่งว่ามันรัดรากแล้วมันเป็นรอยอย่างรอยแล้วก็ขยายลวดนิดนึงครับ
อืม
มันดูเหมือนถ้าพูดถึงขั้นตอนทั้งหมดรวดเดียวมันจะค่อนข้างเยอะแต่ทำจริงๆครับเราทำก็จะเสร็จเป็นขั้นตอนมันจะไม่ยาก นะก็คือบอกเลยครับใครไม่ทำไม่รู้ แม้กระทั่งสิ่งที่ผมทำเองเนี่ยบางทีสมาชิกที่แท้เอาไปทำเองอาจจะค้นเทคนิคที่ดีกว่าผมอีกหลายๆท่านก็ได้นะครับต้องทำถึงจะรู้ครับแล้วทำเองเจอปัญหาเองแก้ปัญหาเองไม่ได้ก็มีอย่างผมทำเกาหลีเนี่ยผมก็จะถามอาจารย์หลายๆท่านแล้วอาจจะไม่ถามโดยตรงอะไรถามเรื่องนี้แล้วก็มาประยุกต์ใช้ของเรา นะครับเดี๋ยวลองทำดูครับแล้วก็จะเจอปัญหาอะไร นะแล้วก็อย่างน้อยเดี๋ยวเรามีชมรมก็มาถามในชมรมเราได้อย่างน้อยเราก็ค่อนข้างมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการก่อเหตุแล้ว
คือสมมุติว่าเราได้หินก้อนยาวมานะครับ คือผมแบ่งช่องนี้ก็คือแบ่งให้เห็นว่ามันประมาณ1ส่วนนะครับเหลืองนี่1ส่วนส้มนี่1ส่วนชมพู1ส่วนแล้วก็ส่วนที่เกินนี้ก็หมายความว่าประมาณโดยประมาณ3ส่วนนิดๆหรือ3ส่วนครึ่งนะครับ คือหลักของทางศิลปะเนี่ยเราก็จะเลือกเอาประมาณ1ใน3ถ้าล่างก็คือประมาณนี้ นะครับประมาณ1ส่วนล่าง ถ้าบนก็ประมาณ1ส่วนบน หรือถ้ายอดหินมันไม่สวยก็ขี่ไปเลยก็ได้มันมีอีกหลายวิธีเดี๋ยวพี่ปองจะมาบอกว่าการเกาะหินเนี่ยมันมีกี่วิธีที่นิยมกันนะครับ แต่ว่านี่ผมบอกคร่าวๆไปก่อน
นี่ไงมาแล้ว
อันนี้นะครับเป็นลักษณะหินนะครับ หินเตี้ยนะครับหินเตี้ยเนี่ยเราก็เกาะไม้ประเภทว่า ไม่ต้องคดโค้งมากเพราะว่าฟีลลิ่งของหินน่ะมันไม่ได้คดโค้งเยอะนะครับส่วนหินที่มันสูงมันมีลีลาแล้วก็ ใส่ไม้ที่มีลีลาเพิ่มขึ้นตามลักษณะของหินเพราะว่ามันเหมือนเราฟังเพลงอะครับมันเหมือนเราฟังดนตรีครับ มันต้องสอดคล้องกันระหว่าง intro กับเนื้อร้องแล้วก็จังหวะทำนองจนจบเพลงอะครับมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ หินที่ยาวขึ้นก็สะบัดได้มากขึ้นถ้ามันยาวไปสูงไปเนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องโน้มลงบ้างเพื่อให้มัน ไม่เทอะทะนะครับเพื่อให้มันดูสวยงาม ดูเตี้ยลงดูต่ำลงนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายแบบนะครับ
อีกแบบหนึ่ง
อันนี้ก็คือผมขยายแบบให้ดูนะครับ ว่าหินเตี้ยเนี้ย มันก็จะอ่อนช้อยได้ไม่มากนักนะครับ เพราะว่าลักษณะของหินมันไม่มีลีลาที่เราจะไปเล่นล้อนะครับ มันก็เหมือนหมวกสองใบหมวกใบที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับหมวกใบที่สองก็คือตรงนี้อย่างเส้นนี้เขียนไว้ให้ดูคร่าวๆนะครับ
ลักษณะนี้
คือฟอร์มใบข้างบนกับฟอร์มหินควรจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
นี่ฟอร์มหนึ่งครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่มันคดโค้งได้เยอะขึ้นไม่ควรจะมากเกินกว่านี้ เพราะว่ามันอยู่ในลักษณะพื้นราบนะครับ
นี่ฟอร์มนะอาจารย์
อันนี้ก็เริ่มสูงขึ้นมาเราจะเกาะเอียงไปข้างหนึ่งก็ได้อันนี้แค่เป็นลักษณะตัวอย่างลักษณะหนึ่งนะครับ ให้เกาะให้มัน เขาเรียกว่า กลมกลืนกับหินนะครับมันจะเป็นล้อกันระหว่าง แง่งของหินกับรอยคดโค้งของต้นไม้นี่สอดคล้องกันนะครับ
อันนี้อาจารย์
คล้ายๆต้นนั้นคล้ายๆต้นนั้น
หลายคนสงสัย กิ่งหนึ่งอาจจะถามไปหลายรอบแล้วนะกิ่งหนึ่งสั้นกว่ากิ่งสองทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าเป็นไม้ทรงต้นน่ะสองข้างมันจะเกือบเท่ากัน แต่พอเป็นไม้ก่อหินปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะเพราะว่าหินที่มันเริ่มมีลีลาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปทำทรงต้นมันจะแข็งทื่อไปถ้ามันอยู่บนหินเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นไม้ลีลาเนี่ยกิ่งสองเนี่ยมันจะยาวกว่าหนึ่งก็ได้นะครับ กิ่งสองมันจะยาวกว่ากิ่งหนึ่งก็ได้เพื่อให้มันมีเสน่ห์นะครับจริงๆธรรมชาติอ่ะ มันมีอยู่บ้างแต่มันไม่ค่อยได้เห็น แล้วแต่ลีลาของหินเป็นหลัก
หมายความว่าต้องดูลีลาหินแล้วก็เราจะส่ร้างกิ่งสร้างต้นตามหินนะครับ
ใช ใช่ ใช่ เราก็ต้องดูเสียงร้องเพลงของเราว่าเราควรจะร้องเพลงร็อกหรือร้องเพลงหวานหินนี่จะเป็นตัวกำหนดครับ ตัวก้อนหินจะเป็นตัวกำหนด
อันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญผมเองจะต้องมาศึกษาจากอาจารย์สมคิดเลยเรื่องการสร้างลำต้นให้เข้ากับหิน
รูปทรงเรา ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องของการสร้างต้นที่จะไปคล้อยตามหินกับสีหินอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์สมคิดจะ
ครับครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่ง เราใช้แบบ โค้งตามหินไปเลยนะครับอันนี้คือเกาะแบบหงายขึ้นแล้วก็โค้งไปตามหินนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเราจะทำนอกเหนือกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ต้องรู้ว่าเมื่อเกาะหินไปแล้วเนี่ย หัวมันไม่ขมำความรู้สึกว่ามันไม่ล้มไปข้างหน้ายืนยังไงจะยืนอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับมันจะมี balance เห็นไหมถ้าผ่าครึ่งกลางเนี่ยมันจะสมดุลด้วยความรู้สึกนะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วหินก้อนหนึ่งนี่นะครับก็สามารถเกาะได้หลายรูปแบบนะครับนี่ผมพยายามเขียนให้มันเหมือนกันแล้วล่ะแต่มันไม่เหมือน คือต้นไม้เนี่ยก็สามารถเกาะตรงนี้ได้ ย้อยสั้นคดแบบนี้ได้หรือจะเป็นแบบกึ่งตกก็ได้นะครับ แต่เป็นแบบสูงกว่าหินก็ได้เป็นแบบลักษณะเตี้ย เตี้ยแบน คือให้เข้ากับฟีลลิ่งของ ความเตี้ยของหินนี่ก็ได้หรือจะเป็นแบบ มีกิ่งที่บังหินได้ในความสูงที่ มันพอเหมาะมันก็สามารถที่จะบังหินได้นะครับถ้ากรณี หินที่มันมีมุมไม่สวยงามอ่ะเราก็ใช้กิ่งไม้นี่ไปบังนิดหนึ่งเพื่อสร้างเสน่ห์ข้างหน้า
อันนี้ก็สำคัญนะครับ step การสร้างไม้หลังจากที่เราสร้างรากเสร็จนะครับอันนี้จะเป็นตัวสร้างสมดุลของไม้เลย
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงไม่ว่าจะเป็นของตำแหน่งการเกาะนะครับตรงนี้อันนี้ผมกำลังศึกษาอยู่
คือมุมมองอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนกรอบรูป หินเปรียบเสมือนรูปภาพ เราก็เอาต้นไม้เนี่ยมาเป็นกรอบเสียหินมันก็จะได้เด่นเพราะว่าอย่าลืมว่าหัวใจของมันก็คือไม้เกาะหิน หัวใจหลักก็คือเกาะหินแน่นนะครับ คุณถึงจะมีรางวัลในการเข้าไปแข่งขันถ้าคุณหินสวยไม้สวยแต่เกาะไม่แน่นเนี่ยมันจะโดนตัดก่อนเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้นิยามของมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเชิญ คุณก้านอธิบาย สร้างสรรค์
สำหรับไม้ต้นนี้นะครับ เราจะเห็นว่าก้อนหิน สูง อาจจะสูงประมาณนี้นะครับ มัน ก็ให้จินตนาการไปเหมือน ที่เราดูภาพยนตร์จีนหรือหนังจีนอะไรทำนองนี้นะครับที่มันเป็นหินผาสูงปุ๊บ แล้วการเกาะหินเนี่ย ถ้าหินสูงแล้วทำแยกออกมาเนี่ยมันจะไม่เป็น unit เดียวกัน มันจะไม่กลมกลืนกันและมันจะไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่ง การที่เราจะจินตนาการนะครับ ตัวเนี้ยที่เราเกาะไปเนี่ยนี่เปรียบเสมือนภูเขาที่แทงทะลุก้อนเมฆไป ส่วนต้นไม้เนี่ยเราอุปมาว่าเหมือนมังกรที่ไต่ลงมาจาก สวงสวรรค์นะครับซึ่งถ้าไปดู ตามศาลเจ้าจีนก็เหมือนกันจะเป็นมังกรพันหลักนะครับซึ่งเราจะให้ หินที่มันทื่อเนี่ยอ่อนหวานและอ่อนไหวได้ด้วยเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งที่ พันเกี่ยว ลงมานะครับให้มันเป็น ยูนิตเดียวกันหมายถึงว่าให้มันมองหินและไม้ประสานกัน ซึ่ง หนึ่งแข็งหนึ่งอ่อนเหมือนหยินหยางอย่างที่เราว่านะครับนี่คือใช้จินตนาการนะจินตนาการล้วนๆเมื่อเราได้รูปทรงอย่างนี้เราก็จะอ้อม แล้วก็ลงมา balance อย่างนี้เราจะเห็นว่า ในที่สุด มันก็ยังคงรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ยังไงก็เป็นแบบสามเหลี่ยมซึ่งในสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็นการสมดุล ของต้นไม้และหิน จินตนาการสำคัญไหมก็สำคัญนะครับแล้วความรู้สำคัญตามจินตนาการนะครับเมื่อเรา เรียนรู้เรื่องก่อหินก็เหมือนเด็ก ที่เรา หัด ปั่นจักรยาน มันก็มีล้มลุกคลุกคลานบ้าง ใหม่ๆก็จับสองมือ พอเราชำนาญปุ๊บ ก็เปรียบเหมือนกับการเกาะหินเราเกาะหินจนชำนาญก็เหมือนเด็กต่อไปก็อยากจะปล่อยมือบ้างอะไรบ้างลดผลบ้างก็เหมือนกันไม้ประเภทนี้มีออกมาได้แต่ไม่บ่อย เหมือนเรากินของคาวอ่ะ เราหาอาหารหวานตัดเลี่ยนเหมือนกันครับทรงนี้
อันนี้พยายามทำกันแล้วนะที่บ้านกำลังทำอยู่ตรงนี้กำลังมีนะฮะกำลังมีในเมืองไทยก็อาจจะยังไม่มีนะแต่ว่าที่บ้านกำลังทำกันอยู่หลายหัวลุมกันมากต้นนี้ครับ
เดี๋ยวจบมายังไงครับเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนครับเพราะว่าสวนพี่ทีนี่ทำอยู่นะครับจากจินตนาการล้วนๆนะครับ ซึ่งจินตนาการเนี่ยก็มาเข้าหลักวิชาคือลดความแข็งให้ได้ความนุ่มนวลครับผมขอบคุณครับ
อันนี้
ถ้าจะเห็นว่า หินเป็นลักษณะดินเป็นลักษณะม้วนนะครับแล้วต้นไม้เนี่ย มันม้วนเกินธรรมชาติหรือไม่ บางคนอาจว่าเกินธรรมชาติ ถ้าเราม้วนเองมันใช่แต่ถ้าไปดูธรรมชาติจริงภูมิศาสตร์จริงนะครับภูมิศาสตร์ของประเทศเราอาจจะไม่เจอแบบนี้แต่ภูมิศาสตร์ของญี่ปุ่นซึ่งปีนึงอาจมีสึนามินะครับแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มซึ่ง ไม้ประเภทนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สนเมื่อไม้สนพวกนี้มันปลิวเม็ดปลิวไปลงซอกหินก็เกิดขึ้นมา วันใดวันหนึ่งนะครับเจอสภาพอากาศ อาจจะลมพายุทอร์นาโดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่พาต้นกล้าเล็กๆนะครับ โดยการโดนตีม้วนบิดมันอาจจะไปขัดกันและสานกันนะครับแล้วอาจจะไปขัดกับหิน เมื่อไหร่ที่มันเติบโตมา มันไม่มีใคร ในประเทศหรือในโลกนี้จะไปเดินแกะต้นไม้ออกจากการพันกันทุกต้นนะครับมันก็เลยเกิดการบิดม้วนแต่การบิดม้วนเนี่ย ส่วนใหญ่ด้านล่าง จะไม่สมบูรณ์เมื่อใดเมื่อหนึ่งนะครับที่ ไม้ได้รับแดดได้รับฝนได้รับน้ำได้รับปุ๋ยมันก็จะแทนความการเติบโตขึ้นเรื่อยๆส่วนที่มันพันมากเกินไปอาจจะหักหรือจะมีสิ่งที่มันทดแทนมาในหนึ่งปีไม้พวกนี้อาจจะเจอโดนแรงกระทำจากธรรมชาตินะครับ บางครั้ง อาจจะไม่เจอหรอกในชีวิตจริงที่บ้านเราแต่ไม้รูปทรงนี้มันเกิดขึ้นได้จากฝีมือคนทำและธรรมชาติซึ่งเราอ้างอิงจากธรรมชาติรู้หลักของธรรมชาติซะส่วนใหญ่แล้วจึงมาสร้างเป็นบอนไซครับผม ครับ ส่วนรูปทรงนี้นะครับเป็นรูปทรงสุดท้ายที่เราไม่เคยเห็นหรอกนะครับ เป็นการเกาะหินหลายลำหลายลำเกิดจากอะไรก็เกิดจากเหตุมูลปัจจัยเดียวกันกับ ที่บอกว่าพายุหรือฝนฟ้ามาไม้ต้นนี้อาจจะเกิดขึ้นหินอาจจะตอนแรกมันอาจจะนอนอยู่อย่างนี้ นะครับมันอาจจะนอนอยู่อย่างนี้แล้วไม่เกิดอย่างนี้สักพักเจอสึนามิหรือคลื่นลมหรือพายุถล่มแผ่นดินไหว หินก้อนนี้อาจจะสไลด์ลงมากิ้งลงมา อาจจะเป็นในรูปนี้นะครับซึ่งการแตกแต่ละลำเนี่ยหมายถึงองศาของมันที่มันอยู่แต่ละครั้ง มันอาจจะอยู่อย่างนี้มาสัก20 ปี หรือแล้วมันก็อาจจะมากระเด็นกระดอนออกมาอยู่ประมาณนี้อีกสัก5 ปี ลำแต่ละลำเราจะเห็นว่า แต่ละช่วงชีวิตของมัน มันจะชี้ขึ้นฟ้านะครับส่วนใหญ่มันชี้ขึ้นฟ้า แต่เมื่อไหร่ที่ ท้ายสุด นะครับมันมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วมันเกิดลำที่แข็งแรงเป็นลำต้นขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าแต่ละทิศทางมันก็ผ่านไป ตามองศาที่มันเคยตั้งนะครับ ไม่แปลกครับทรงนี้ แต่อาจจะแปลกสำหรับเราแต่อาจจะไม่แปลกสำหรับในธรรมชาติ มันต้องมี มันก็มีนะครับอย่าคิดว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยอาจจะไม่มีจริงๆมันอาจจะมีนะครับมันเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งซึ่งถ้าเราไม่สร้าง
มันก็ไม่มี
มันก็ไม่มีใช่แล้วบอนไซพื้นฐานที่ไม่ได้เกาะหินมีทุกรูปทรง ทำไมเกาะหินจะไม่มีทุกรูปทรงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพวกแนวสร้างสรรค์นะที่ผมพูดมาเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ถ้าเราจัดวาง และจัดองค์ประกอบให้มันสมดุลและสมบูรณ์ ครับผม
เดี๋ยวเอกสารพวกนี้เดี๋ยวมีแจกให้นะครับวันดีเอาไปถ่ายเอกสารไม่อยู่ครับเดี๋ยวได้รับช่วงบ่ายครับ
ครับเราก็พอเรียนรู้เรื่องการเกาะหินพอสมควรแหละเดี๋ยวตอนบ่ายปฏิบัติจริงนะครับ เราก็รู้จักหน้าค่าตาใครมาจากที่ไหนยังไงพอสมควรแล้วแต่ตอนนี้เบรกไว้ก่อนทานอาหารกันก่อนดีกว่ามั้งนะ
มีหินขายไหม
อ๋อตอนนี้มีหินสวยๆจากเมืองกาญราคาถูกที่อื่นถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมาให้ท่านโดยตรงแล้วก็มีต้นไม้เลือกซื้อได้เลยจะตัดแว่นมีด้วยเลยครับแต่ก่อนอื่น ตัดแว่นก็มีครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตโอกาสเรามาเจอกันอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องโดยบังเอิญเรื่องตั้งใจโดยเฉพาะผมจะขออนุญาตถ่ายรูปรวมขอบคุณชัยวัฒน์เตรียมเครื่องเสียงเตรียมโต๊ะเก้าอี้มาด้วยนะครับ ห้องน้ำถ้าจะเข้าอยู่ด้านหลังนี้อยู่ด้านหลังนี้นะครับครับเชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับโอกาสอย่างนี้มีไม่ง่าย ครับเรียนเชิญทุกท่านครับเดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวทานข้าวด้วยกันเลยครับ